สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ LuckyNiki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ LuckyNiki อีกเช่นเคยครับผมมีแต่ LuckyNiki เท่านั้นนะสำหรับสาวก LuckyNiki ครับผมไวกิ้งอลิสกันเลยดีกว่าครับผมโปรโมชั่นดีๆครับผมที่ผมจะมาบอกวันนี้นะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์รับไปเลยครับผมท่านผู้ชมนะห้าสิบ free spin เกมไวกิ้งครับผมท่านผู้ชมนะอ่าแต่จะเป็นไวกิ้งแบบไหนต้องไปลุ้นเอานะแต่รับไปเลยฟรีๆห้าสิบ free spin ครับผมท่านผู้ชมนะอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมแฟนเพจ Facebook เอฟ เค ยู นะจะมีไลฟ์สดแจกเงินนะถ้าช่องนี้ครบ หนึ่งพัน sub ครับผมถ้าพร้อมแล้วไวกิ้งอลิสครับผมมาครับผมไวกิ้งอลิสของเรา อ่าวันนี้ไป รอบละเท่านี้พอท่านผู้ชมนะ สิบเค ครับผมท่านผู้ชมนะ เราจะไปที่ตัวคูณก่อนเลยครับผมท่านผู้ชมนะเราต้องสุ่มตัวคูณนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันว่าจะได้คูณเท่าไหร่ผมบอกได้อยากได้สักคูณห้าคูณสี่พอละไม่อยากได้เยอะหรอก ไปที่รอบบ้างครับผมท่านผู้ชมนะรอบก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ อ่ารอบสักสิบสี่รอบแล้วท่านผู้ชมนะผมว่ากำลังดีแล้วก็โอ้โหเกือบลางไม่ดีหรือเปล่าวะพอดีกว่า <laughs> เราจะเล่น safe safe นะท่านผู้ชมนะใกล้จะสิ้นเดือนแล้ววันที่สามสิบเอ็ดเราจะถอนนะผมท่านผู้ชมนะมา สิบสี่ฟรีจะเป็นเริ่มต้นที่คูณสามนะผมไม่อยากสุ่มสุดนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันยากครับผมอุ้ยตัวผู้หญิงนะ โอ้ถ้ามาตอนประมาณสักคูณสิบนะช็อกโลกแน่นะท่านผู้ชมนะ โอ้โหเปิดเดียว โอ้โหเมื่อกี้เวเยอะมากนะท่านผู้ชมนะ อยากได้ค้อนจังเลย มีไวกิ้งอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับผมท่านผู้ชมนะแต่จะอยู่ในค่าย Pragmatic Play ครับผม ไอไวกิ้งค้อนอันนั้นเดือดนะค่าค้อนมาทุกช่องก็คูณเยอะๆนี่เดือดมากครับผม ตอนนี้เราต้องการตัวคูณนะคูณสิบขึ้นไปครับผมท่านผู้ชมนะเดือดแน่นะ เอ้าค้อนมา warp ให้อะไรเอ้ามันไม่ warp ไปเป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนเหรอวะ เมื่อกี้นี่น่าเสียดายมากผมถ้ามัน warp ให้นะ โอ้โหท่านผู้ชมไม่อ้วนดิ โอ้โหตัวเจครับผมท่านผู้ชมนะช่องนี้ไม่มีค้อนงง โอ้อันนี้เกลือรอบนี้เกลือแน่รอบหน้าสุ่มสุดแม่งเลยป่ะท่านผู้ชมนะ โอ้โหเหมือนจะเปิดตัวมาดีนะตอนแรกนะ เฮ้ยท่านผู้ชมเปิดฟรีหมดเลยว่ะ คืออะไรวะเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมผมนึกว่าจะได้อยู่นะไม่ได้เลย อะไรวะ โอ้หยาบเกินเพื่อนดูดิวายมาด้วย โอ้โหยอมใจมันจริงครับผมผู้ชมนะ เอาตัวคิวยังได้อยู่ครับผมพ่อมดมาไหม อ่าสวยครับผมผู้ชมนะพ่อมดมา เอาพี่อ้วนมาอีกครับผมท่านผู้ชมนะสวยดิ ผู้หญิงมาช่องแรก ไม่มาแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมท่านผู้ชมนะไวกิ้ง win ครับผมท่านผู้ชมนะไม่รู้เท่าไหร่แหละแต่ไวกิ้ง win แน่ล่ะ โอ้ยังกำไรครับผมเกือบเกือบแล้วกำไรมาหนึ่งพันกว่าบาทต่อดีครับ โอ้เกือบเหมือนกันนะผมอะ เมื่อกี้ ไปกันต่อครับผม รอบนี้เราจะมาสุ่มรอบก่อนบ้างครับผม โอ้โหเปิดแรกดูอันนี้คือตายนะท่านผู้ชมนะคือแบบจบเลยนะ ถ้าใครจะสุ่มนะแต่บางทีเล่นไม่สุ่มมันก็ได้นะท่านผู้ชมนะแต่มันยาก แต่ผมเคยได้มาแล้วนะ ไปครับผม โอ้โห โอกาสผมอย่างเยอะผมยังโดนนะสองรอบแล้วถ้ารอบที่สามผมเลิกเลยครับผม ไวกิ้งถ้ารอบที่สามผมหล่นไม่สุ่มไม่ได้ผมเลิกเลยนะเอาอย่างละห้ารอบไปเลยนะนับไปเลยนะหนึ่ง ยิ่งสุ่มช่องจะยิ่งเล็กลงครับผมท่านผู้ชมนะ ผมเอาอย่างละห้ารอบนะท่านผู้ชมนะ วัดใจไปเลยอะถ้าได้ก็ได้ผมไม่ได้ก็หมดแค่นั้นเองครับผม มาอีกรอบสุดท้ายผมเราจะไปลุยกันแล้ว มาครับผมรอบชมนะรอบนี้สิบห้ารอบเริ่มต้นที่คูณห้าครับผม แต่จริงสุ่มต่อก็ได้นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าช่องมันเล็กแล้วนะ เดี๋ยวเรารู้กันว่าจะได้อะไรไหม แต่เปิดเมื่อกี้ผมเสียดายไว้แม่งเกลือจัดเลยไหลฟรีเจ็ดแปดเปิดอะท่านผู้ชมนะเหมือนรอบนี้แหละรอบนี้ก็จะเริ่มมาแล้วอาการ ไอตัวผู้ชายกรอบทองเนี่ยคือแพงสุดนะท่านผู้ชมนะจ่ายแพงมากครับผม ไม่ได้แพงมากธรรมดาแพงสุดอะ ยิ่งกว่าวายอีกมั้ง เราเหลืออีกสิบรอบนะคูณเก้าครับผม ภาวนาให้ค้อนมันมาบ้างนะท่านผู้ชมนะเวเยอะก็จริงครับผมแต่ไม่ได้อะไรผมก็งงเหมือนกันเนี่ยท่านผู้ชม ผมว่าแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นใครเล่นไวกิ้งเลยนะ อืมโอ้โหทำไมได้น้อยจังวะ ได้น้อยมากครับผมท่านผู้ชมนะนี่คูณสิบเอ็ดแล้วนะ แกเรโนะคนก็ขอมาเยอะนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห free spin ครับผมเพิ่มครับผมท่านผู้ชมนะ เพิ่มรอบให้เราอีกห้ารอบผมสุดยอด มันต้องมาแล้วล่ะอย่างเงี้ยเพื่อน มันต้องมาแล้วเปล่า แต่มาเลยสี่ห้าหมื่นอะ เอ้าสวย เลขเก้าช่องแรกเพื่อน ไม่มามีสามมีวายมาครับผม คูณสิบห้าแล้วท่านผู้ชมนะ เอาสวย โอ้โหไม่เป็นตัวแพงๆหน่อยว่า ถ้าเป็นตัวผู้หญิงนี่จบเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้ผมล่อไปคูณสิบเจ็ดแล้วท่านผู้ชมนะเดือดจัด มันต้องมาล่ะรอบเนี้ย โอ้เวน้อยมากครับผมไม่น่าจะรอด ลุ้นกันว่าจะได้เปิดหนักๆไหม ไม่มาครับผมเหลืออีกสามรอบผมท่านผู้ชมนะ โอ้โห จบเลยจบกระเบื้องครับผมอย่างนี้จบกระเบื้องครับผมมาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะเปิดเดียวนะคูณยี่สิบนะ เอสตเปสเลยนะ มาไวกิ้งวินไปดิ อัดคลิปหรือเปล่า มาเจ็ดนาทีเวลาดีครับผมอืมฮังกี้วินเลย ขออีกครับผมท่านผู้ชมนะ ไม่น่าจะให้แล้วท่านผู้ชมนะ เอาได้อยู่ครับผมท่านผู้ชมนะ เลิกครับผมเท่าทุนแหละ โอเคท่านผู้ชมฝากไปแค่นี้แล้วกันไวกิ้งนะวันนี้นะหอมปากหอมคอผมท่านผู้ชมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย